สวัสดีทุกคนนะผมมาดู trait ของตัวละครเรียวคุกิวกันดีกว่านะฮะเมื่อสมบัติของทีมตัวเองเอ่อถูกศัตรูเริ่มชิงเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่แสดงผลซ้ำนะเอ่อแล้วก็เติมเกจล้นได้นะผม ใช้ skill สองมาเสียการทรงตัวไม่โดนซัดปิวเมื่อถูกโจมตีโดยศัตรูที่มี buff เพิ่มพลังโจมตีนะจะได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และเมื่อมีศัตรูมาโจมตีเราที่ธงนะผมความเสียหายที่รับเนี่ยลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รี skill สองเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ แล้วก็เมื่อถูกศัตรูที่ได้มี shield เนี่ยมาโจมตีจะมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีนะผมแล้วก็ยกเลิก buff ของศัตรูด้วยนะผมโอ้ย โอเคก็ยังเวลหกสิบอยู่แต่ว่านะผมมีบัตรร้อยนะผมทั้งสามเกมเลยนะฮะมาดูว่าบัตรร้อยเลเวลร้อยเรคุกิวของผมจะเป็นยังไงนะผมก่อนอื่นนะผมขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะผมใครมองหาไอเดียเพชรราคาถูกเริ่มต้นสิบบาทเนี่ยต้องซอมบี้รัดเลยนะแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อขายผ่านการปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นนะผมโอเคไปดูเกมกันดีกว่านะผม let's go มาดูกันที่เกมแรกนะฮะมีคิสรุมาให้เราได้ลองนะผม ผมเนี่ยใส่บัตรร้อยนะฮะมาอยู่สามใบสามเกมพอดี มา ก็เป็นสายโล่ก็คือไม่ต้องไปลองอะไรมากมั้งก็เล่นแบบสายโล่ไปนะฮะแล้วก็พวก skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมันก็น่าจะใช้รับมือกับตัวละครอย่างคิสรุได้นะผม อย่างเช่น skill หนึ่งที่สร้างป่าขึ้นมาเนี่ยมันก็ลดเลือดคิสรุให้ auto dodge มันหายไปได้นะก็ ตัดเลือดด้วยนะผม มา มาเริ่มเกมฮะฝั่งนู้นมีคิสรุตัวหนึ่งแล้วก็มีกราฟนะผม ผมเป็นสายโล่คนเดียวนะผมตอนนี้ ดึงธงแรกไปก่อนเลยฮะ โอเคทีมได้ธงกลางไปนี่ฮะ skill หนึ่งของคิสรุไม่เจ็บไม่คันเท่าไหร่นะผม แล้วก็มีคนดึงธงกลางอยู่ผม skill สองไปแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันนะผมแล้วก็ทันไหม คิสรุยกเลิกไม่ดึงนะผมนี่ไงโดนตัดเลือดไป โอเคเดี๋ยวไปธงนู้นต่อฮะ อุ้ยธงกลางเสียนะผม คิสรุมาแล้วผมก็ skill สองไปนะผมเอ้ย skill หนึ่งเนี่ยสร้างป่า ป่ามาละ ยังไงคิสรุไม่อยู่ไปไหนไม่รู้ว้าไปแล้ว ป่าหนามมะเนี่ยถึงว่าโดน damage อุ้ยโอ้โหโดดมา skill สองมันแรงนะผมคิสรุแต่ว่าผมมี skill ที่น่าจะเพิ่มความถึกได้นะนี่ dodge ได้เว้ยแล้วก็นี่ไงเหลาแปลงร่างอืมแล้วไงฮะโอ้แทงมาเลยแทงมาอีก โอ้โหไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่คันนี่ไงเปลี่ยน feel เป็นป่ามรณะอ่ะผมมรณะแทนแล้ว โอเคโอ้โห เวลร้อยซะด้วยนะครับผมโอเคยังไม่ชินยังไม่ชิน แต่ว่าตอนนี้ธงยังนำอยู่นะผมสามต่อสองธงนะฮะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ฝนหลวงของคิสรุเนี่ยมันทนได้นะผมเรียกคุกิวนะฮะ ผมว่าถึงตัวนี้จะเวลร้อยก็ตามเนี่ยไอ้พวกถ้าเป็นเวลแปดสิบมันก็ยังทนได้นะ นี่ไงดึงเหรอดึงเหรอฮะโรเจอร์โรเจอร์ โดนปัดเสยเข้าไปเรียบร้อยอะ แรงนะบอกเลย อ๋อคิรุหนีว่ะมันหนีว่ะไม่ยอมเข้าป่านะ มาเติมเกียร์กันเลยอะนี่ฮะฝนหลวงไม่เข้านะผม อืม แต่ว่าไม่มีแบบเติมเกียร์ไม่สนคนนะผมตัวละครอย่างเรียวคุกิวนะ โอเคตรงกลางน่าจะลำบากแล้วนะฮะ ตอนนี้ โอเคคิสรุฝั่งตรงข้ามใกล้ตายแล้วนะผม ฝนหลวงมาก็ไม่เป็นไรฮะไม่เจ็บแล้วแต่ว่าโรเจอร์นะผม meta นี้โรเจอร์เยอะนะฮะ นี่ skill หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหจะปาดเอางั้น skill สองเลยอยู่ไหนอยู่ไหนโรเจอร์หาไม่เจอตาย <laughs> อุ้ย skill ไม่อย่างกว้างอะ โดน damage ด้วยนะผม skill สองไม่ใช่แค่จะทำ damage กับคนที่กำลังดึงธงนะทำ damage รอบๆด้วยนะผมรอบๆเรียวคุกิวนะผม อุ้ยสวยดิได้ธงสามสิบวิสุดท้ายเราต้องไปฮะแต่ว่า skill หนึ่งนี่ไงป่ามาแล้วนะอุ้ยดีนะไม่ตายอ่ะ รีบเข้าธงก่อนเลยฮะแล้วก็ skill สองคราวนี้สบายแล้วมา เรียบร้อยกราฟตายไปหนึ่งมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> โอเคได้ธงไปนะผมนี่ตีธรรมดาตีธรรมดาคิดรอจะดึงเหรอฮะคิดดีๆนะไม่ดึงแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อยนะผมโอ้โหแต้ม เจ็ดพันสามร้อย อ่ะ ใน meta คิสรูนี่คือแบบ ถือว่าเล่นได้นะเนี่ยโอ้ได้ เอ็ม วี พี ด้วยผมไม่ได้ เอ็ม วี พี นานมากแล้วแต่คิสรูเข้าเกมมานะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะผม ฆ่าไปสี่นะผมเติมเกียรติไปสี่นะ มาดูเกมต่อไปกันดีกว่านะผมคราวนี้คิสรุสองตัวเลยผมมีปู่กราฟด้วยนะ และแน่นอนว่าโรเจอร์นะผมเยอะอยู่แล้วนะผม meta นี้ มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผม บัตรร้อยใบที่สองนะฮะ มา โอ้โหตึงบอกเลยตึงฮะคิดรู้ฝั่งนู้นนะผม ถ้าอยากจะวัดว่าไหวไม่ไหวเนี่ยดูเกมนี้เลยฮะ โอเค ขอดึงธงแรกก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ระแวงฝนหลวงยังระแวงฝนหลวงอยู่ แต่ว่าไม่น่าเจ็บป่ะต้นเกม ไม่น่าจะแรงมากนะผมขอดอยก่อน ดอย auto จริงไม่ต้องดอยก็ได้นะ โอเคศัตรูดึงธงเหรอได้ buff เอ ที เค แล้วเรา แต่ว่าผมไม่ทันนะ skill สองกะว่าจะ skill สองไม่ขัดไม่ให้ดึงนะแต่ว่าไม่ทันนะผม โอเคเดี๋ยวไปเติมเกียร์ธงอื่นก่อน เพื่อนเราโหดอยู่นะแต่ว่าคิดรู้ฝั่งตรงข้ามยังไม่ตายเลยฮะขอป่ามาแล้วนะไป ป่ามาแล้วนะ เอ้าเปลี่ยน field ไปแล้วนะผมเปลี่ยน field เป็นน้ำแข็งมาแล้วมันมันซ้อนกันไม่ได้นะเผื่อใครยังไม่รู้นะ อุ้ยอะไรอะ bug เหรอโอเคน่าจะ bug งั้น skill สองมาเลยโรเจอร์นี่ไงอยู่ไหนอืมเออตายไหม ไม่ตายว่ะ skill หนึ่งป่ามาแล้วนะโอเคขออยู่ในธงกัน ดอดได้ดอดได้ เอ้าโอ้โห ติด slow นะครับผม เฮ้ยแต่เพื่อนเรามีเรียคุกิวด้วยนะสบายละ บ้าอุ้ยตัวอย่างใหญ่อะดูดิ แล้วมันมีแบบเหมือนแบบเป็นรากต้นไม้นะผมรอบๆมันนะ เออถือว่า damage คือแบบโอ้โหอย่างกว้าง ไม่มีทางตายแน่นอนอะเรียวคุกิวที่อยู่ล่างต้นไม้นะผมตายยากนะนี่ไง ดึงธงหรือเปล่าดึงธงหรือเปล่าไม่ดึงเหรอโอเค เอาไม่มีสนามแบบนี้ก็ป่ามรณะเลยฮะ เรียบร้อย มรณะไปหนึ่ง โอ้แต่ว่าดึงธงเหรอฟรีโฟลตายไหมไม่ตายเว้ย โดนป่าแล้วไม่ตายอะ มันมีกันตายอะ ดอได้ไหมอืม skill หนึ่งป่ามรณะแล้วก็มาเลยปู่อยากวัดมานานแล้ว นี่ไงตายเปล่าอยู่ไหนเนี่ย คีสรุดูเชิงไม่ยอมเข้านะครับผม นี่ไงปู่อ๋อปู่อ๋อนี่ skill สองรีอย่างไวอะ มาเอาติดแข็งเรียบร้อยไหม นี่ไง โดนไปดิ โอเค โอ้สบายคิสรุ skill หนึ่งไป skill สองอืมหุ้ย โอ้โห เออมันแรงจริงโอเคมันแรงอยู่แล้ว โอ้นึกว่าจะแบบ skill สองไม่มีทางตายแล้วเนี่ยโดนนะฟรีโฟลเดี๋ยวผมขอเอา โดเจอร์มาช่วยเพื่อนพลิกเกมก่อนไม่ได้ไม่ได้ จะชนะอยู่แล้วเสียดายโอ้โหโอเครู้เรื่อง เฮ้ย โอ้ฟูจิทระดึงธงได้ฮะสวยจัด มันจะดึงคืนไหมถ้าดึงคืนผม skill สองนะ skill สองไป โดนปะ โดนสวยโอ้โห โอเคเลยผมเกมนี้ perfect ฮะ บัตรร้อยใบที่สองนะผม อืมสุดยอดนะ ค่าไปเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าตายบ่อยอยู่นะ อุ้ยค่าสามนะ มาดูเกมสุดท้ายกันดีกว่านะผมบัตรร้อยหมดแล้วนะไม่เสียดายแต่ว่าผมยัง <laughs> ไม่รู้จะตัดสินใจยัดสักแปดสิบดีไหมนะผม เออเอ็กใหม่ก็อีกตั้งเดือนหนึ่งนะและอีกอย่างเนี่ยไอ้ ฟูจิระเลวกิวมันก็เป็นเอ่อ legend เดือนเดือนกรกฎาคมอยู่แล้วนะผมตู้อยู่ยาวเดือนหนึ่งเลย ไม่น่าจะมีตัว legend ตัวใหม่มาแล้วมั้ง จากที่ดูนะฮะ โอเค เกมนี้เริ่มเกมมานะผมดึงธงแรกก่อนเลยฮะ สายโล่เยอะนะผมทีมผม คูซันสองเลยฮะ แต่ว่ามีสายวิ่งเป็นฟูจิโทระนะผมนี่นี่นี่ฝนหลวงนะผมไม่เข้านะฮะ พวกฝั่งตรงข้ามมีออโต้คิกคนหนึ่งนะผม โอเค มาจะวัดเหรอมาวัดกันมาเลยคนดูก็อยากเห็นอยู่แล้วว่าวัดสู้กันได้ไหมโอ้โห ครึ่งหลอดละเฮ้ยอย่ามาช่วยอย่ามาช่วย นี่ไง skill สอง อุ้ยเลือดเด้ง ยังไงยังไงยังไง วัดหรือเปล่าวัดหรือเปล่า ดอได้ตีธรรมดาโอ้โหมันดอได้ว่ะ พยายามเรียก ยังไงตีธรรมดาก่อน ไม่ตายเว้ย skill สองมาแล้วตีธรรมดาตีธรรมดาโดนโอ้แต่มันเจ็บเจ็บเนื้อ นี่ไง skill สองไปก่อนเลย มัน dodge แต่ไม่โดนนะฮะ ไม่โดนเว้ยโอเค ตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โห มันตีธรรมดาไกลก็จริงนะแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวนี้มันเว้นระยะว่ะ นี่ skill หนึ่งโอ้โหโหตายละจะติด boost พอดีสวยนี่ไงต่ออีกยก ยังไงอะโห มันอยู่กับผมทั้งเกมเลยวะเนี่ยคิสรุโอ้โห dodge ป่าด้วย dodge ป่ามาผมได้ step ดีเดี๋ยวนี้ skill สองก่อนเลยยังไงอยู่ไหนเนี่ย ไม่โดน skill ด้วย auto dodge ยังไม่หายเหรอ นี่ไงเอาป่าไป โอเคน่าจะหายแล้วมั้ง auto dodge แต่ว่า โอเครู้เรื่อง skill สอง โอ้โห ไม่ตายไปตัวนี้ส่งกุจ๊อบมาหนึ่งทีไปละ เติมเกจดีกว่าเสียเวลา field เราเป็น field น้ำแข็งอยู่นะผมมาอีกแล้วเหรอ นี่เปลี่ยนเป็น field ป่าไป อุ้ยโอเค skill สองผมมาแล้วฮะ ตีตีธรรมดาโอ้โห perfect dodge ได้อีก มาจะฆ่ากันตายไหมวันนี้ โอ้ยเด้งไปเด้งมา เด้งเข้าธง โอเค น่าจะทำอะไรไม่ได้นะฝั่งตรงข้ามไม่มีสายวิ่งด้วยมั้งครับ นี่ skill สองไปไม่ตายอะ อืมแต่ว่าติด boost ได้ดิ โอ้โหติด boost แรงอยู่อย่างนี้ แต่ว่าน่าจะเสีย auto dodge ไปแล้วนะกด skill สองทันไหมทัน โอเคติด boost เราติด boost แล้วเด้งมา ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่คันนะ skill สองมาอีกแล้วฮะนี่ไงดีอย่างเร็ว มาดิมาดิ ดึงธงหรือเปล่า เอาดึงก็ป่ามรณะนี่ไงตอดเลือดไป เสีย auto dodge นะแบบเนี้ย นี่ จะเอาธงได้ไหมฮะอุ้ยเพื่อนผมตายเต็มไปหมดเลย ห้า สี่ สาม skill สองไปก่อนเลยนี่ไง เรียบร้อยนะผม โอเค gameplay เลี้ยวกิวเวลล้อเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมหวังว่าจะเป็นตัวช่วยในทุกคนเนี่ยตัดสินใจในการสุ่มได้นะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ